ตอนที่163โพธิสัตว์งอกผม สีเฟิ่งเหนียนเดินกระโผกกระเพก แทบอยากให้เฉินจือเป้าปรากฏตัวตรงหน้าในตอนนี้ เขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้าปลอมที่แลกมาด้วยกระแสชะตาทั้งหมดของตน และหยิบยืมพลังจากภูตพลังหยินยืนหยัดได้ไม่นาน ร่างดังทำนบแตก ตบะจากตันอิง อีกทั้งความรู้แจ้งและวาสนาบารมีที่ได้จากเขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้าไหลทะลักออก เดิมทีทรัพย์สินที่ได้ครอบครองก็มีน้อยจนงอนิ้วนับได้ ลองนับดูในตอนนี้ คล้ายว่าไม่มีสิ่งใดเลย ไปเป่ยหมังได้กะโหลกมาสองใบ ใบหนึ่งฝังไว้ที่ริมน้ำลั่วสุย อีกใบมอบให้พี่รองสีเว่ยส่ง พลังฝีมือทั้งร่างก็ล่มไม่เป็นท่า ต่อให้รอดชีวิตจากด่านเทียเหมิน ความฝันอยากเป็นจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ก็กลายเป็นเรื่องเพ้อฝันแล้ว แต่ในเมื่อมาถึงสมรภูมิด่านเทียเหมิน หยางไท่ซุยจำเป็นต้องตาย เจ้าขายก็ต้องตาย หากเฉินจือเป้าปรากฏตัวคิดสะบั้นมังกรมัง ก็ต้องตายเช่นกัน หยางไท่ซุยเผยลิขิตสวรรค์แต่แรกแล้ว เงื่อนตายแก้ด้วยความตาย พวกเขาไม่ตาย ที่ตายย่อมเป็นสีเฟื่องเหนียน ที่ถูกทำลายคือรากฐานของเป่ยเหลียง ความลังเลไม่เด็ดขาดหรือใจอ่อน ก็ไม่ต่างจากปักมีดดาบใส่หัวใจตนเอง ฐานะซื่อจือของเป่ยเหลียงนั้นฟ้ากำหนดสีเฟิ่งเหนียนคิดหนีก็หนีไม่พ้น แต่ตำแหน่งเป่ยเหลียงอ๋อง มิใช่สิ่งที่สีเฟิ่งเหนียนเอื้อมมือก็ไขว่คว้ามาได้ เหตุผลที่มองแล้วไร้เหตุผลเช่นนี้ สีเฟิ่งเหนียนและสีเซียวต่างรู้แน่แก่ใจ ทุกบ้านมีตำราอ่านยาก ยิ่งกว่านั้น ยังมีคนจับจ้องตาเป็นมัน คอยเติมน้ำมันเพิ่มน้ำส้ม ทำให้ตำราเล่มนี้ยิ่งอ่านยากมากขึ้น สีเฟิ่งเหนียนเดินไม่เร็ว เร่งไขว่คว้าข้อคิดที่ตระหนักได้ เดินมาถึงสมรภูมิระหว่างทหารอาชาม้าขาวและทัพอี้หลิน ซากศพของทหารม้าค่ายอักษรเฟิ่งศพหนึ่งตายตาเบิกโพลงอยู่ข้างขา เด่นชัดว่าสละม้าลงมาสู้รบภาคพื้นจนตัวตาย ถูกทหารศัตรูตัดแขนข้างที่ถือดาบเปยเหลียง ทรวงอกถูกม้าศึกย่ำเหยียบเลือดเนื้อเวอะหวะ สีเฟิ่งเหนียนย่อตัวลง ช่วยปิดตาให้เขา ก่อนเงยหน้ามองไปที่ทัพอี้หลิน200นายซึ่งเหลืออยู่ไม่กี่นายแล้ว กลางสมรภูมิ ยิ่งเป็นผู้นำที่มีทักษะฝีมือสูงส่งเกร่งกล้า ทันทีที่จมสู่ปลักโคลน ยิ่งเสียชีวิตเร็ว ราชองครักษ์ดาบทองล้วนตายสิ้น ไม่เหลือสักนาย ทหารอาสาม้าขาวเกือบ500นาย กึ่งหนึ่งยังคงรบบนหลังม้า อีกกึ่งหนึ่งลงมาต่อสู้ภาคพื้นอยู่นานแล้ว อิทธิโพธิสัตว์ลิ่วจูต่อกรพัวพันกับสีหลงเซี่ยงและชิงเหนียว มนุษย์เกราะธาตุทองถูกหยวนจั่วจงรั้งไว้ด้วยทวนยาว เจ้าข่ายที่นั่งอยู่ในตำแหน่งคนขับรถม้า ไม่ทราบว่ากำลังรอหานเตียวซื่อมาถึงเพื่อช่วยต้านทานคลื่นคลั่งหรือยอมรับชะตากรรมรอความตาย พลเกราะทัพอี้หลินที่บาดเจ็บไม่น้อย10 กว่านาย คอยคุ้มกันหน้ารถม้า ก่อนหน้านี้ เมฆดำม้วนถาโถมไม่อาจทำอันใดค่ายกระบี่สะอัศนีได้ หลายคนเห็นฉากหยางไท่ซุยถูกจู่โจมสังหาร หลงจีนราชคู บัดนี้กลายเป็นไม้เหี่ยวแห้ง ส่วนสีเฟิ่งเหนียนรอดชีวิตเดินฝ่าเข้ามา จุดจบของเจ้าข่ายผู้อัญเชิญโถเงินไปซีอี้ ย่อมมองเห็นได้อย่างง่ายดาย สีเฟิ่งเหนียนไม่ประมาท สถานการณ์ที่หอกระบี่ ทหารม้า 3,000 ของวังจือเผชิญหน้ากับหานเตียวซื่อที่มีทหารม้า 2,000 นายของเหอเยี่ยนหนุนหลัง ใช่ว่าจะขัดขวางหานเตียวซื่อไว้ได้ ตามหลักแล้ว หานเตียวซื่อสมควรโผล่ออกมาได้แล้ว สีเฟิ่งเหนียนมองทะเลทรายไกลสุดลูกหูลูกตาทางทิศเหนือ เฉินจือเป้ากำลังรอเหตุการณ์ นกปากซ่อมกับหอยกาบทะเลาะกันครั้งต่อไปอยู่หรือ ก็ถูกต้อง ความอดทนของเขาดีถึงขั้นผู้คนยกนิ้วให้ เจ้าข่ายลุกขึ้นยืน มองซื่อจือของเปยเหลียงที่เดินเข้าใกล้ขึ้นทุกที ถามเสียงเรียบว่า สีเฟิงเหนียน เจ้ากล้าสังหารข้าจริงหรือ เปยเหลียงคิดก่อกบฏจริงหรือ สีเฟิงเหนียน ไม่สนใจองค์ชายที่เคยเข้าร่วมการลอบสังหารกลางบึงอ้อ เพียงมองไปทางอิทธิโพธิสัตว์ที่กำลังต่อกรกับสีหลงเซียง เจ้าขายมอบโถเงินที่เป็นสัญลักษณ์แทนราชวงศ์หลีหยางให้เจ้าได้ ข้าไม่ใช่โอรสสวรรค์สกุลเจ้า ทำไม่ได้ แต่ข้ายืม10,000ทหารม้าเหล็ก ให้เจ้าช่วยข้าปราบปรามซีอี้ให้สงบได้ ข้าทิ้งม้าและทหาร20,000เฝ้าประจำการ การค้านี้จะทำหรือไม่ แน่นอน ว่าเจ้าต้องจ่ายค่ามัดจำด้วยการสังหารเจ้าข่าย หมวกข้อหากบฏข้าไม่อาจสวมไว้ สถานการณ์ในซีอี้วุ่นวาย ถึงขั้นปรากฏหลวงจีนนักรบลอบสังหารองค์ชาย ข้าถึงมีข้ออ้างยืมกำลังทหารให้เจ้า เจ้าอยากให้ซีอี้เป็นอิสระ ข้ามอบอิสระให้เจ้าก็ได้ สีหน้าเจ้าข่ายขรึมมน หยวนเหมิงฉีกเสื้อตัวในออกมาริ้วหนึ่ง พันบาดแผลที่ถูกดาบฟันจนเห็นกระดูกบนแขน แสยะยิ้มอำมหิต นี่ถึงสมเป็นเตียนเซีย ที่ทำให้เจ้าเหิงจิ้งอันอ๋องเป็นใบ้กินหวงเหรียญได้ หงซูเหวินทั้งร่างเปิดไปด้วยคราบเลือด ยังคงรั้งอยู่บนหลังม้า ดาบเปยเหลียงสองเล่มอยู่ในมือ หนีกระตุ้นท้องม้าเบาๆ อิทธิโพธิสัตว์ลิ่วจูไม่สะทกสะท้าน ซัดสีหลงเซี่ยงลอยกระเด็นออกครั้งแล้วครั้งเล่า ปากหุบเขาด่านเทียเหมือนพังทลายลงมาเกินครึ่งแล้ว ทุกครั้งที่สีหลงเซี่ยงกระเด็นออก ทวนอักษรโค้งของชิงเหนียวก็ประเคนเข้าใส่ ไม่เปิดช่องว่างแม้แต่น้อย สีเฟิ่งเหนียนเดินถึงปากหุบเขา ด้านหลังมีเมฆแดงลอยข้ามมา เมื่อหันไปมอง ตันอิงพูดพลังหยินลากซากศพผอมเล็กแห้งกลางมาด้วย มันทิ้งตัวลงยืนด้านหลังสีเฟิ่งเหนียน รักปลาโมดไม่ปลาโมด ยิ่งสุขุมสงบ เขาตบตบศีรษะมันแผ่วเบา ก่อนชี้ไปที่หน้าผา มันเอียงคอเล็กน้อย ก่อนทะยานสูงมุ่งไปทางหน้าผาด่านเทียเหมิน หนึ่งขาย่ำเหยียบเป็นหลุมใหญ่ วางศพของหยางไท่ซุยไว้ในนั้น ปรมาจารย์ศาสตร์จ้องเหิงแห่งยุค สุดท้ายก็ถูกฝังไว้กลางผา สีเฟิ่งเหนียน โบกมือให้สีหลงเซี่ยงและชิงเหนียวหยุดมือ พูดพลังหยินลิ้วล่างไปบนเส้นทางแคบๆหลังปากหุบเขา อุดหนทางถอยของคุรุมี่จง สีเฟิ่งเหนียนมองปรากฏการณ์ดาวโคจร คล้ายอนุสหัสโลกาเหนือฝ่ามือของอิทธิโพธิสัตว์ ยิ้มเอ่ยว่า ข้าเองก็ไม่รู้ว่าเฉินจือเป้าจะมาถึงเมื่อใด หรือเจ้าก็รอเขาอยู่เหมือนกัน หากให้ปากอัปมงคลของข้าพูดถูกเข้าจริง พวกเราก็ไม่ต้องพูดพล่ามแล้ว นางขมวดคิ้ว เหลือบมองไปทางตะวันออกเฉียงเหนือปราดหนึ่ง หัวคิ้วค่อยๆคลายออก สีเฟิ่งเหนียนดังปลดภาระหนักอึ้ง เอ่ยอย่างได้คืบจะเอาศอก มนุษย์เกราะนั่นอย่าทำลาย ข้าจะเหลือไว้ใช้ ลูกทรายที่ก่อตัวเป็นดาราเก้าดวง โคจรเหนือฝ่ามือนาง บัดนี้ซ่านสลายเป็นเม็ดทรายไหลกลูลอดผ่านร่องนิ้ว นางไม่เอ่ยสักคำ เพียงเดินไปทางเจ้าข่ายที่มีกระแสชะตามากกว่าสีเฟิ่งเหนียน ยามเยื้องย่างก็หลุบตาคุ้นคิด ด้วยการทำนายที่ถึงพร้อมมาแต่กำเนิด นางคิดไม่ตกว่า เหตุใดผู้ที่ล้มเหลวถึงเป็นเจ้าข่าย การลอบสังหารครั้งนี้มิใช่ว่าทุกคนจะมีคุณสมบัติเข้าร่วม กระดานหมากหนึ่งตา จะกล่าวไปก็มีตำแหน่งบนกระดานเพียงเท่านั้น ไม่อาจให้ทั้งสองฝ่าย ค่อยๆวาง 361 เบี้ยบนกระดาน เป่ยเหลียงและหลี่หยางเดินหมากกับสีอี้ สีเสียวไม่เข้าสู่บริเวณด่านเทียเหมินด้วยตนเอง โอรสสวรรค์สกุลเจ้าก็เป็นเช่นนี้ เดิมที สีเฟิ่งเหนียนและเจ้าข่ายแพ้ชนะ 50-50 แต่มีบางคนไม่คิดชมการประลองหมากโดยไม่พูดไม่จา และหลายคนนี้ ในสายตาของครูลูกสำนักแดง ให้พอดีมีหวังบรรลุเทพเซียนปัตตภีปั่นป่วนกระดานหมากได้ถึงที่สุด หนึ่งในนั้นต้านทานหานเตียวซื่อ ส่วนอีกสองคนหยุดรอห่างจากด่านเทียเหมินไป100 ลี้ นางไม่คิดพลีชีพบนกระดานหมากนี้ ในเมื่อสีเฟิ่งเหนียนมอบบันไดให้เดินลง ให้นางปลีกตัวออกจากหมากตายตานี้ ต่อให้ลึกๆในใจ อยากสังหารรุ่นเยาว์ผู้นี้ก็จำต้องสะกดกั้นไว้ นางเดินไปหยุดตรงหน้าเจ้าข่ายและมนุษย์เกราะธาตุทอง เจ้าข่ายไม่ได้หมดอาลัยตายอยากจนเกินไป เพียงแต่ก้มหน้าเอ่ยพึมพำว่า ไฉนถึงเป็นเช่นนี้ อาจารย์รองตายแล้ว ข้ายังมีอาจารย์ใหญ่ ข้าไม่สมควรตายที่นี่ ข้าสมควรได้เป็นฮ่องเต้องค์ชายผู้ทะเยอทะยานน้ำตาไหลนองหน้า สะอึกสะอื้นไม่เป็นเสียง เขาเงยหน้าถามเสียงสะอื้น ไม่สมควรเป็นเช่นนี้ใช่หรือไม่ โพธิสัตว์ชุดขาวนิ่งเงียบไม่เปล่งคำ จู่ๆ เจ้าขายก็หัวเราะ ก่อนปาดเช็ดน้ำตา กวักมือให้มนุษย์เกราะธาตุทองมาอยู่เยื้องๆรถมา หยิบกระบี่จากมือมนุษย์เกราะตัวนี้ ปาดลำคอตนเอง ก่อนตายยังมองไปทางนครหลวง ทิ้งวาจาไว้เพียงคำเดียว ท่านพ่อ เมื่อเจ้าขายสิ้นลม มนุษย์เกราะธาตุทองที่กระแสปราณเชื่อมต่อกับผู้เป็นนาย ก็สูญสิ้นพลังชีวิตทั้งหมด สีเฟิ่งเหนียนให้ทหารอาสาม้าขาว นำศพของพี่น้องที่รบจนตัวตาย และอาวุธขึ้นม้าออกจากด่านเทียเหมิน มนุษย์เกราะธาตุทองถูกสีหลงเซี่ยงลากไว้ด้วยมือเดียว ต่อไปก็คือ เดินทางขึ้นเหนือ หานเตียวซื่อ ตัดสินใจแนวโน้มของสถานการณ์ไม่ได้แล้ว ต่อให้เขาฝ่าวงล้อมของทหารม้า 3,000 นายของวังจือ มาถึงตรงหน้าสีเฟิ่งเหนียนก็เหนื่อยเปล่า สีเฟิ่งเหนียนกล่าวกับอิทธิโพธิสัตว์ว่า การลอบสังหารครั้งนี้ จะป้ายความผิดให้กับสถานการณ์ความวุ่นวายของซีอี้ ข่าวแพร่ไปถึงนครหลวงและราชสำนัก นอกจากราษฎรแล้ว เกรงว่าไม่มีผู้ใดเชื่อ แต่แล้วจะอย่างไรได้ สีเฟิ่งเหนียนไม่กลัวพระพิโรธของผู้ทรงศักดิ์95กลัวแต่เพียงว่าการลอบสังหารครั้งนี้ อยู่ในคาดการณ์ของบุรุษผู้นั้น หากเจ้าข่ายเป็นเบี้ยที่ยอมตัดใจทิ้งได้ ศัตรูที่สีเฟิ่งเหนียนจะเผชิญหน้าในครั้งต่อไปจะเป็นผู้ใด จะเป็นองค์ชายที่คมในฝักท่านไหนอีก ตะวันตกของด่านเทียเหมิน หานเตียวซื่อ วิ่งอย่างคลุ้มคลั่งตามลำพังกลางผืนทะเลทรายอันกว้างใหญ่ไพศาล ถูกใบหน้าจิ้งจอกขาว ผู้พกดาบปักเหมันดักขวางไว้ ทางเหนือ เฉาฉางชิงยังคงเผชิญหน้ากับเฉินจือเป้าผู้ถือสุราเหมยในมือ สีเฟิ่งเหนียนหันขวับไปมองด่านเทียเหมิน ใกล้ๆรถมา อิทธิโพธิสัตว์ผู้ไม่คลองอิสระ งอกผมดำขึ้นเต็มศีรษะ